น้องไอเดน
อะไรครับ
น้องไอเดนครับ
อะไรครับ
น้องไอเดน
อะไรครับ
น้องไอเดนมีความสุขไหมคะ
มีความสุข
ขนาดไหนอะลูก น้องไอเดนมัมมัมจับขาไว้นะ
มาก
ไม่ให้เดนไปนะ <laughs> เดนมีความสุขขนาดไหนครับ
มาก
มากเลยเหรอ <laughs> มัมจับขาไอเดนไว้นะก็ไม่ให้เดนไปนะ เดนมีตัวประกันนะ เดนรักมัมขนาดไหน
มาก
อะไรนะนะ
มาก
มาก โอเค หนี น้องไอเดนหนีเก่งมาก
ไม่ลงนะคะดูดูนะคะดู
ไนล่าเป็นอะไรไนล่าจะจับมีทำไม
มันลึกอะ
ไนล่ายืนสิมันลึกอะไรล่ะ
เมื่อกี้มองอยู่ตรงนี้น่าจะจมแล้ว
ไม่ได้จมเลยเนี่ย คอไนล่ามันเลยขึ้นมาแล้ว มันจะจมได้ยังไง
เนล่าขย่งไอ้คิรินไม่ใช่คิรินปล่อยมาปล่อยไว้เลย
ปล่อยอะไร
ปล่อยไว้เลยเขาไม่เขาไม่เป็นอะไรหรอกเขาว่ายน้ำเป็น แล้วก็ไปให้เขาไปเกาะแม่เขาหวั่นไป
ปล่อยเขาไปกับแม่เขาเออแม่เขาคือแม่เดียวกับเราเปล่า
ไป